โย ว่าไงวัยรุ่น เก๋งอีโก้คาร์ถึกๆ ออโต้ด้วยครับพี่น้อง จัดให้สำหรับพี่น้องสร้างโต งบหน่อยครับนะชมนะนิสสันมาร์ช 1.2E รองท็อปปี 2015 ออโต้ด้วย ออโต้ด้วยวัยรุ่น ชม พ่อไก่เสมรถซิ่งทั้งทีไม่ต้องมีรถดีรถงามรถจวดให้พี่น้อง FC ไปทำมาหากินกันครับนะเกียร์ออโต้ไม่แสนกว่า แอร์บักยางเย็นครับพี่น้องนะถูกๆนะจัดให้สำหรับพี่น้องงบหน่อยกระจกไฟฟ้าทั้งสี่ข้างครับพี่น้อง ออกรถ0 บาท งวดถึกๆให้ก็มอเตอร์ไซค์ครับพี่น้องวัยรุ่นผ่อนเริ่มต้น 3,000 ฟังไม่ผิดผ่อนเริ่มต้นงวด 3,000รับประกันครับรถบ่เคยติดแก๊สอย่างแน่นอน บ่ต้มบ่ตั๋ว FC ดอกนะบ่ได้เอารถติดแก๊สมาขายแล้วพี่น้องรถบ้านเดิมๆน้ำมันล้วนๆไม่มีแก๊สผสม โอเคป่ะนะรับประกันครับบ่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้ตัดต่อเลขคัสซีตัดต่อเลขตัวถังแจ้งเปลี่ยนสีแจ้งเปลี่ยนเล่มรับประกันโครงสร้างของรถเดิมตัวคุ้งตัวเครื่องของรถเดิมครับจัดได้ทุกอาชีพนะฟรีดาวฟรีจองบัตรใบเดียวครับพี่น้อง มาเลย เครื่องยังไม่ได้ล้างดอกแห้งๆนิ่งๆน้ำมันบ่มีเยิ่ม นะแผ่นผุงแผ่นเพจเดิมเบิดสติ๊กเกอร์มาออกต่ออยู่ครบหักกระซื้อเขาสดๆร้อนๆเครื่องยังอุ่นๆอยู่ครับพี่น้องวัยรุ่นโคตรสวย จัดให้พ่อแม่พี่น้องวัยรุ่นที่กำลังอยากจะสร้างโตพี่น้อง FC งบหน่อยพี่น้อง FC ภาระหลายอยากจะมีรถเก๋งไว้ใส่งานแต่ขั้นนึกถึงไอ้เสมสิครับเดี๋ยวไอ้เสมคนนี้จัดให้นะฟรีดาวฟรีจองออกรถ0 บาทปีแรกดอกเบี้ย 0% 12 เดือนงวดผ่อน 3,000 หลังจากนั้นผ่อน 5,000 บาทตลอดสัญญา FC นะสั่งจองผ่านออนไลน์ฟรีดาวฟรีจองกดลิงก์ไลน์บน Facebook หรือว่า TikTok มาพี่น้องนะส่งที่อยู่มาเดี๋ยวบริการเฮ็ดสัญญาให้ฮอดหน้าบ้านครับพี่น้องวัยรุ่นมักบองามบอรับไปดูแลที่แหละครับพี่น้องแก้ว